หลายโรงเรียนเรายังติดยึดในเรื่องของอุปกรณ์การเรียน บางโรงเรียนอาจจะมีเงินเพียงพอในการที่จะซื้อผมชื่นชมหลายโรงเรียนนะ ที่ไปพัฒนาเอาแท็บเล็ต ที่มีอยู่เดิมในโรงเรียนเนี่ย ไปซ่อมไปปรับ <coughs> แล้วก็ให้นักเรียนยืมไปเรียน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเห็นนวัตกรรมอย่างเงี้ย เป็นที่น่าชื่นชม หรือบางโรงเรียนก็ มีแท็บเล็ตที่เป็นของคุณครูของโรงเรียนเองพอนักเรียนคนหนึ่งยากจนไม่มีอุปกรณ์การเรียนก็ให้นักเรียนยืมไปเรียนที่บ้าน ซึ่งลักษณะแบบนี้เราปลดล็อกเราอะไรให้หมดแล้วก็อยาก <coughs> ให้ท่านได้กรุณาช่วยดูแล นะครับเป็นสื่อกลางในการที่จะ ทำให้ผู้ปกครองเกิดความคลายความกังวลนะครับ
ที่น่าชื่นชมก็คือโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อยค่ะไปเอาของเก่ามาปัดฝุ่นนะคะของเก่ามาปัดฝุ่นก็คือได้ไปเห็นว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่มากมายที่แจกเอาไว้น่ะมันยังกองอยู่ก็เอามาให้เอามาแจกโอ้เยี่ยมมากค่ะท่านผอ.คะสน.ก็นึกไม่ถึงนะคะว่ามันยังไปหายอยู่ไปตกหล่นไปเก็บเอาไว้กองอยู่ที่ไหนอ๋อมันมีประโยชน์มากนะคะโอ้โหเยี่ยมค่ะปรบมือให้เลยค่ะค่ะวัดหนองเกตุน้อย อันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการของท่านผู้บริหารแล้วก็รองผู้อำนวยการนะคะแล้วก็คณะครูที่พยายามจะปกปิดจุดด้อยของการจัดการเรียนการสอนของเรา
หลาย อันนี้คุณครูผอ.รัศมีนะคะ ได้ไป ค้นเจอตัวนี้นะคะ เป็นสื่อการสอน ไอ ที่เราเคยได้รับมานานแล้วนะคะ เรามาใช้ประโยชน์ในของ ชั้นป.2 ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ผู้ปกครองสามารถที่จะ เรียนได้ด้วยตัวเองตามกลุ่มสาระได้เลย อันนี้ใช้ได้จริงนะคะ ให้หลาย ๆ โรงเรียนลองไปค้นดูนะคะ ในห้องพัสดุหรือว่าห้องเก็บของของเรา เอาออกมาใช้ได้แจกเด็กชั้นป.2 ไปได้เลยค่ะ เด็ก ๆ สามารถที่จะคนไหนเรียนเก่งที่เขาสามารถเรียนได้ทุกกลุ่มสาระรายวิชาตามนี้เลย เราสามารถที่จะไปเอาสื่อนะคะ มีทั้งในรูปแบบของมีเกมให้ด้วย แล้วก็มีแบบฝึกหัดอะไรทุกอย่างเด็ก ๆ สามารถทดสอบแล้วก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวนี้ อันนี้ผู้ปกครองชอบมาก อันนี้เราดำเนินการแจกกันแล้วนะคะสำหรับในเด็กชั้นป.2 ของเราทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ อย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้แจ้งไปแล้วนะคะ ว่าโรงเรียนเรานะคะได้นำเอานะคะ สื่อการสอนเสริมนะคะแท็บเล็ต CP นะคะ ที่เราได้รับจากรัฐบาลชุดก่อนเลยนะคะ ที่ได้นำมามอบให้นะคะ เราก็ได้ให้คุณครูนะคะ ได้ตรวจเช็คนะคะ การใช้งานนะคะ ตรวจสอบการใช้งานนะคะ และเราก็ได้มอบนะคะ ให้กับนักเรียนชั้นป.2 นะคะ ได้ไปศึกษาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดค่ะ ก็ แท็บเล็ตนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์นะคะ การเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนะคะสำหรับนักเรียนที่ได้เอาไปเรียนแล้วนะคะ
หออุโอ หออุโอหออุโอ วออุโอ ตออุโตปออุโป
น้องเกดน้อยนี่แหละค่ะนะทำงานเป็นระบบเอกสารมากมายเอกสารแนวปฏิบัติเอกสารตัวชี้วัดต้องรู้ควรรู้นั่งมองนี่ ไฟมากนะคะทั้งผู้บริหารทั้งคุณครู
แต่อันนี้ดีมากปุ๊กกี้ปุ๊กกี้น่ไปเอาเลยนี่เด็กป.2เราไปรื้อมาได้เยอะใช้ได้สนุกผู้ปกครองชอบ
แต่เดี๋ยวหนูจะไปรื้อในห้องเก็บของมาเหมือนของผอแล้ว
โอ้ยมาใช้เลยใช่ใช่ดีมากเลย